ยามบ่ต้องกินดอกมื้อ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับสาวภูไทโอนโตน มื้อนี้สิพามากินตำตีนตำปีกไก่ ใส่กับอัน ผ้าขี้ริ้ว กับใส่อัน มักสะตอ กินกับมักถั่วมักโถ่กินกับมักโถ่ <laughs> มามาพี่น้อง จ้วดจ้าดฟาดบึ่มนำกัน โอ้ยแต่แซ่บ มื้อนี้สาวเมืองเลยบ่มาเด้อมื้อนี้ ไปทางใดบุนี่ ไปช้อปปิ้งทางใดบุนี่ สาวภูไทโอนโตนเลยกินผู้เดียวมื้อนี้มามามาพี่น้องมากินเป็นหมู่สาวภูไทโอนโตนแหน่ กินกับต้มผักขม โอ้ ผักขมเก็บมาจากฟาร์มพู้นล่ะ แต่ก็มักสะตอ มักสะตอก็มักสะตอแช่แข็งดอก มันแซ่บคือเก่า ใส่ข้าวปุ้นใส่ปีกไก่ ใส่กระเทียม กระเทียมดอง ตำบักหุ่งยามแลง กินยามใดก็แซ่บ แซ่บคือเก่า ลมเย็นเย็นพี่น้อง ฝนสิตก บรรยากาศฟ้าครึ้มครึ้ม กับแหนม แหนมหมู แล้วปีกไก่เปื่อยๆ ได้กินข้าวเที่ยงกับหยังน้อไทบ้านเรา คือว่าฝนสิตกคือกันบ้านเฮาก็ได้ คือว่าพายุสิเข้า แถวภาคอีสาน เผ็ด เผ็ดตายขึ้น ซดน้ำก่อน นกพี่เหรอ นั่น มาแล้ว นั่น นก อืมแซ่บ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวภูไทโอ้นโต้นหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง กดติดตามให้สาวภูไทแหน่ ช่อง YouTube น้ำหมู สดน้ำก่อน บรรยากาศหนาวพี่น้อง ห้าโมงแลง เริ่มเย็นจ่อยๆ พี่น้อง เด็ด ทางบ้านเฮาก็รักษาตนเด้อพี่น้องไปไสมาไส ใส่มงใส่แมสให้เรียบร้อย ถ้าบ่จำเป็นก็อย่าไปไสเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันนี่เป็นตาย้านอีหลีเด้อโควิดบ้านเฮาเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิตาย เซาบ่เป็นจักเทื่อ สบายแม่นครูพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้สอนนักเรียน เรียนออนไลน์ นักเรียนก็ได้เล่นแต่โทรศัพท์แหล้ว มะขตอเก็บมาแต่ฟาร์มพุ่นล่ะพี่น้อง หิวข้าวมากก็กินมักสะตอนั่นแหละ อืมแซ่บบ่แม่พี่น้อง จักสิกินท่าใดจักสินั่งท่าใด บ่ได้กินกับข้าวแลงมื้อนี้อันนี้ก็กินอันนี้ก็แล้วแลงโลดพ่อแม่พี่น้อง ตำใส่กระเทียมดอง ทุกอย่างก็เลิกตั้งแต่บ่ายโมงมื้อนี้พี่น้อง เก็บมาสตอ เก็บห้าบล็อก เราเมื่อยเลยเพิ่นเมื่อยมื้อนี้เพิ่นแล้ว พอแล้วโลข้าง ถ้าโลข้างก็โลดดกดกบาดนี้ สองรอบสามรอบว่าซั่น สาวผู้ไทยบ่ถูกเลยมื้อนี้วางแผนถูกแล้วมื้อนี้วางแผนดีมื้อนี้ มื้อละสามรอบพี่น้อง มันเจ็บแอว จะต่อก็จะต่อดกบาดนี้ เป็นคนโชคดีบาดนี้ออกมายามใดก็พ้อออกมายามใดก็พ้อ ซดน้ำก่อน อืม อืม ตบท้ายด้วยหมากสะตอนะพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวภูไทแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง สาวภูไทโอนโตนคลิปนี้สาวภูไทก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อ